Jamnime Matsuri 2023
บูธของ Chainsaw Man ทางมุมโน้นเลยครับ
น่ารักมากเลยอยากได้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวก่อน shopping bag หรือถุงผ้าแล้วก็มีเข็มกลัดด้วยนะ
นุ่มนะเนี่ย
อะไรนุ่มนี่บีเอ็ม
วัสดุวัสดุวัสดุ
อ๋อ สวัสดีครับเรา Hobby Gang พวกเรามาอยู่ที่งาน Jamnime Matsuri 2023 ได้ข่าวว่ามันมีของจากการ์ตูน Anime ขายในงานเต็มเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในงานมีอะไรบ้างตามไปดูกันเลย ก่อนทางเข้าหน้างานก็จะมีคอสเพลย์เป็นเชนซอแมนกันเต็มเลยแต่ละคนอย่างเท่สัมภาษณ์น้องเขาหน่อยดีกว่าสวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับวันนี้แต่งตัวเป็นอะไรครับ
Chainsaw Man ครับมนุษย์เลื่อยยนต์
แบบทำไมต้องใส่สูทนะครับ
เป็นพิธีทางการหน่อยครับเลยใส่สูทมาเข้างาน
อ๋อ เป็นทางการเลยต้องใส่สูทนิดนึงครับในงานมีอะไรบ้างครับช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
บูธของ Chainsaw Man ทางมุมโน้นเลยครับเข็มขัดสวยอยู่นะครับเนี่ยงานเนี้ยบมาก
อ๋อ
ส่วนโปจิตะจะเป็นรุ่นพิเศษครับมีมอเตอร์ข้างในจำหน่ายพิเศษนะครับ
นี่ตุ๊กตาโปจิตะเต็มเลยครับเนี่ยเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันนั่นค่อยขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับก่อนทางเข้าเนี่ยก็จะเจออาจารย์โกโจน่ารักมากฝั่งนู้นก็มาจากเรื่องจูจิสุไคเซ็นเหมือนกัน น้องคนนี้เป็นพระเอกของเรื่องแต่ผมจำชื่อเขาไม่ได้นะชื่ออะไรตรงนี้ก็จะมีเวทีด้วยเดี๋ยวมีงานกิจกรรมด้วยรู้สึกจะมีคอนเสิร์ตด้วยนะรู้สึกจะมีนักพากย์มาด้วยนะงานนี้นี่มีเชนซอแมนอยู่แล้วก็มีโปจิตะนี่ก็จะมีเป็นไอ้นี่ด้วยนะเป็นพวงกุญแจน่ารักมากเลยอยากได้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวก่อน650 บาทเฮ้ยตัวใหญ่นี่ก็เป็นแบบเหมือนมีที่ห้อยเป็นพวงกุญแจด้วยนะเนี่ยที่990 บาทนะไม่แพงนะ นี่เป็นแฟ้มจากเรื่องบีดนะอันนี้มีโปสเตอร์อะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้กำลังมาแรง
โอ้ชินมาสไรเดอร์นี่คือขนาด
คือ 120บาท
อ๋อมีสองด้านมีสองด้านด้วย
แต่เล็ก 100 บาทก็จะมีแค่ด้านเดียว
อ๋อจะเล็กกว่าหน่อยนึงอันนี้คือไซส์ใหญ่มันก็อันใหญ่ก็น่าจะคุ้มกว่านะ120 บาทเองต่างกัน20 บาทเอง มันมีหลายเรื่องให้เลือกเลยตรงนี้ก็จะเป็นพวกแฟ้มอ่ะแบบใส่เอกสารอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นลาย My Hero Academia ใช่ไหมตรงเนี้ย นี่อันนี้เป็น stand อะคริลิกอีกแล้วแต่อันนี้มาแบบขนาดเล็กแล้วก็มีหลายตัวเลย shopping bag หรือถุงผ้า ลาย My Hero Academia แล้วก็มีเข็มกลัดด้วยนะเอาไว้ติดตามเสื้อตามอะไรพวกนี้ได้ตรงนี้ก็จะมีเสื้อ โค้ดกีอาร์ตก็มี เข็มกลัดชินมาสไรเดอร์ มีลายองค์กรช็อกเกอร์กับลายของมาสไรเดอร์เสื้อชินอุลตร้าแมนผมชอบในการออกแบบฟอนต์น่ะคือมันดูเผินๆมันเหมือนภาษาญี่ปุ่นเลยอ่ะเหมือน original เลยอ่ะแต่นี่คือภาษาไทยนะ ชินอุลตร้าแมน รู้จักปะ
ไม่รู้จัก
นี่ไงสลามอ่ะเกิดใหม่ขอเป็นสลามเลย
อ๋อ
นี่ไงน่ารักดีนะเขาจะเป็นใส่โทรศัพท์แบบนี้400 รูปีอันนี้ชื่อเรื่องอะ Ranking อะไรสักอย่างนี่แหละที่มันเป็นพระราชาตัวเนี้ยแต่เรื่องนี้ผมไม่ได้ดูโปรโมชั่นเฉพาะวันแรกเนี่ยซื้อสินค้าครบ500 บาทเนี่ยจะได้โปสเตอร์ฟรีพร้อมจับกาชา1ครั้งแต่ว่าได้1คน1สิทธิ์ แล้วมีโปรโมชั่นพิเศษซื้อครบทุก500 บาทจับกาชาได้1ครั้งลุ้นรางวัลพิเศษถ่ายรูปภายในงานพร้อมแฮชแท็ก Jamnime Matsuri 2023 เนี่ยรับสิทธิ์จับกาชาได้1ครั้งเลยใครอยากร่วมสนุกก็มาที่งานได้เลย ทางเรา Hobby Gang เนี่ยก็มาเที่ยวกับพวกพี่ๆ3ช่องด้วยกันก็จะมีพี่ติ๊ดกันพาพี่แบร์ Hobby Bear แล้วก็พี่เอ็มเฮียเอ็มมาร่วมสนุกกันวันนี้ เมื่อกี้น้องเขาเป็นใครครับ
อ๋อน้องไก่น้องไก่ครับเป็นคอสเพลเยอร์ชื่อดังโอ้อยู่มา 10 กว่าปีแล้ว
อ๋อ วันนี้เขามาทำกิจกรรมอะไรบ้างครับ CFC
พบปะ FC แล้วน้องก็มาเปิดบูธขายของด้วย ขายรูปแล้วก็เซ็นสดสดเลย ที่เห็นคือแฟนคลับของน้องที่มาตามวันนี้เลย ผมก็เป็นแฟนคลับตามมา10 ปีแล้ว
ถุงผ้า
ถุงผ้า
ใช่มันเป็นแบบเนี้ยพวงกุญแจแล้วเราแกะมามันก็เป็นถุงผ้าไง
ถุงเชนซอแมนถุงอย่างเท่อะไม่เหมือนกันนะลายสองด้านอะอย่างสวย
เข้าสู่หน้าฝนแล้วต้องมีสิ่งนี้
ใช่ร่มเหรอแผ่นรองเมาส์
อ้าวเหรอโถ
แผ่นรองเมาส์ไม่ใช่ร่มนี่ลายมันจะเป็นลายโปจิตะอย่างนี้เลย
เราเห็นอะไรกลมๆเราก็จะหาว่าเป็นร่มหมดเลยไม่ได้นะ
เนี่ย ไม่ได้
อันนี้เหมาะกับจีบุไหมอุ้ยพี่เม้งดูดิเราเจออะไรด้วย
เจโปจิตะแผ่นรองเมาส์ไว้พี่เอ็ม
เดี๋ยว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  นุ่มนะเนี่ย
อะไรนุ่มพี่เอ็ม
วัสดุวัสดุวัสดุ
ไม่เอามือไป
อ๋อ ดูเดี๋ยวแผ่นรองเมาส์ของมากิมะใช่ไหมคนนี้มากิมะเฮ้ยแต่ผมว่าน่าจะสบายนะเวลาเนี่ย Gamer นะเวลาเล่นนานๆนะเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเป็นผ้าเหมือนกันเป็นลายนี่เลยเชนซอแมนลายเห็นไหมลาย มี Demon Slayer ด้วยนะเข็มกลัดทันจิโร่อุนซุยมุอิจิโร่เสาหลักความรักอ่ะคาโรจิเหมือนเป็นแผ่นอะคริลิกเลยจิบีมันเป็นแผ่นอะคริลิก
อ๋อที่ตั้งอ่ะ
เป็นแผ่นเพจแผ่นป้ายอ่ะตัวละครตามตัวละครเฮ้ยสวยดีนะมีหลายตัวเลย คุณมากิมะก็มีเนี่ย ตัวเชนซอก็มีตอนเดนจิกลายร่างเป็นเชนซอแมนน้องพาวเวอร์มีครบทุกตัวเลยอ่ะมีครบทุกตัวละครจริงอ่ะอันนี้น่าซื้อเก็บตัวเชนซอแมนไอ้ตุ๊กตาของคิวตี้เนี่ยเอกลักษณ์ของมันคือเหมือนเขาทำเหมือนเป็นตุ๊กตาที่แบบโดนเย็บอ่ะแต่มันไม่ใช่เป็นผ้านะมันเป็น figure นะซีรีส์นี้ออกมาหลายเรื่องมากละอีวานแกเลียนก็มีนี่ไงมีกล่องเดียวนะฮะ
เนี่ยแต่พอเซ็นมันใจปุ๊บเดี๋ยวเขาเอาสำรองขึ้นมาวางเลยอ่ะ
เออว่ะ
เชนซอแมน
คิวตี้ใช่ครับ
200เหรอ 2,700
ถ้า200นี่จ่ายตังค์เลยนะ
ไม่200เนี่ยแทงกันอยู่ตรงเนี้ย3 คนอะแย่งกัน
พี่เอ็มบอกว่าตอนเนี้ยเขามีอยู่ตัวเดียวแต่ว่าพอเราซื้อไปปุ๊บเดี๋ยวเขาเอามาเติม <laughs> อันนี้อะไรอ่ะเสื้ออ๋อเสื้อคลุมจากเรื่องที่เป็นบาสเกตบอลอ่ะใช่ป่ะอ๋อวอลเลย์บอลเออ นี่อาจารย์โกโจหรือซูเปอร์แมนเนี่ยดู <laughs> อันนี้ชื่อน้องอะไรครับ
มีใครเคยดูเราบ้าง น้องอาจารย์คาคาชิครับ
ไม่ใช่
อ๋ออาจารย์โกโจครับ แมนอ่ะ
แล้วเราจะไปสุ่มกาชากันเกลือคืออะไรครับปิติจับแล้วได้อะไร
ได้แฟน
ปิติได้แฟ้ม
ก็ จูจูสึเซโร
เอาจูจุสึดีกว่าเอาจูจุสึ
่ อยากได้รีโมรุเป็น photocard เยเอ็มออกมาเป็น photocard นะครับเดี๋ยวนะให้เจสี่จับเลยเหรอ
อ๋อแล้วก็200 เจลซี
เจสี่นี่ดู อ้าว
คนสุดท้ายครับเยเม้งครับ
มา
ออกมาเป็น
เอา
เขาได้เสื้อเดี๋ยวนี้
เลยเสื้อ
เฮ้ย
พึ่งดวงน้องเขา
เอาให้น้องก็จับให้ครับ
เดี๋ยวจับเองไม่ได้
วันนี้เราก็มาพามาเที่ยวงาน Jamnime Matsuri 2023 กิจกรรมมากมายเลยก็มีบูธขายของแล้วก็ยังได้ชิงโชคสุ่มกาชาด้วยงานนี้อย่าลืมว่ามันมีตั้งแต่วันนี้วันที่ 19 นะจนถึงวันที่ 2 กรกฎาคมเลยเมเจอร์รัชโยธินเดินเข้าห้างมาเดินตรงมาปุ๊บก็เจอบูธของงานเลยก็จะเจอเวทีข้างหน้าเขาบอกว่าจะมีนักพากย์มาด้วยนะแล้วก็มีวงไอดอลมาด้วยถึงเวลาต้องแยกย้ายกลับบ้านกันแล้วยังไงก็ขอฝากช่องทางการติดตามของพวกเราด้วยนะครับก็อย่าลืมพวกเรามี Facebook Instagram TikTok แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาเราลงคลิปใหม่ๆมันจะได้เด้งบนหน้าฟีดของเพื่อนๆได้ทันทีเลยไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณคือแก๊งเดียวกับพวกเราเพราะพวกเราคือ Hobby Gang นะจ๊ะกัน